ครับ สวัสดีครับนะครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับวันนี้นะครับ เราจะได้ดู
เพื่อสปอนเซอร์อาชีพเอาให้ให้เข้ารอบนะ
เรา เราจะได้ดูนะครับ เจ้าบอลน้อยครับบอลน้อยบะขามนะครับบอลน้อยขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับ แน่นอนครับ โอ้ยบอลน้อยนะครับ นะครับ โอ้โหบอลน้อย แต่สวยๆครับบอลน้อยนะครับ
เคยเห็นแต่ในทีวีนะครับ ใน YouTube นะครับวันไปได้ด้วยดีนะครับ
มันแน่นอนครับฝั่งทางนู้นพี่พายุสังน้อยครับ
ปีหน้ามีอีกแน่นอนนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ
คู่กับ พี่อุ้มนะครับพี่ธีรตาแก้วคำใสครับ อดีตทีมชาติไทย
สันว่าติดโควิดคนกับสีร้ายก็นี่กับสีมวนก็นี่นะครับ
ฝั่งทางนี้ แน่นอนครับเจ้าบอลน้อยครับ บอลน้อยมาแล้วครับเกมที่ทุกคนรอคอยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปให้ถึงหนึ่งร้อย user นะครับ นี่นะครับ พายุสังน้อยนะครับ แนะนำร้านค้าคาราโอเกะหน่อย เอาอีกแล้วนะครับ เพื่อนผมมาอีกแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บอลน้อยนะครับ
นักกีฬาสองทีมเส้นหลังครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันเตะตะกร้อระหว่างทีม ส้มจังพบทีม แดนน้ำส้ม ในเซตที่หนึ่งแดนน้ำส้มเป็นฝ่ายส่ง ลงสนาม
เอาละครับ
สองทีมพร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์เสิร์ฟไป โอ้พี่อุ้มปีนิดนึง พี่พายุนี่มาแล้วครับ พายุสังน้อย
ส้มจังได้แต้ม
นะครับเอาเร็วจริง ๆครับนะครับ นี่แหละครับ พี่พายุสังน้อยนะครับ มาด้วยถุงเท้าลายนะครับลายพรางนะครับ
ศูนย์ หนึ่ง
เจ้าลิงโนมิสานของเรานะครับ พี่อุ้มยกขึ้นมา พายุสังน้อยโอ้โหสุดๆครับ
ส้มจังได้แต้ม
อย่าว่าแต่บอลน้อยครับนี่เลยครับ ลิงโลมิสานพายุสังน้อยเหมือนกันแหละครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ พายุสังน้อยนะครับ ฝั่งทางนี้บอลน้อยครับใครจะดีก่อนพี่อุ้มยกเข้ามาพายุสังน้อย โอ้โห
ดีส้มจังได้แต้มเปลี่ยนทรง
สุดๆครับ โอ้โหคู่นี้มันแน่นอนครับ
นี่อีกทีมหนึ่งของเสียน้ำพุนะครับ ดูแลด้วยนะครับ
เอาละครับ บอลน้อยมาด้วยไฮไลท์นะครับ
เสียน้ำพุส่งเข้าสองทีมนะครับส้มจางส้มจี๊ดนะครับ
ไฮไลท์ผมทองครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์พี่พายุหลังเท้ามาบอลน้อยเปิด โยกเข้าไปบอลน้อยโห
ดี
สุดๆครับบอลน้อย โอ้โห
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เตะสวยจริงๆครับ
สามหนึ่ง
ว่าให้กับจิเตะตาไอ้พักกันบ่ไอ้พักกับ เอาปืนกับมีโอ้โหบอลน้อยครับปืนกับมีแตะตัวโยกนี่แม่นก็มีไอ้พักตัวเตะ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
ชอบลูกไหนก็ตบจับตบมือนะครับให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับทั้งสองทีมนะครับ
ไปอะไรได้ไอ้พักตัว
สามสอง
สามต่อสองพี่พายุสังน้อยตัดมาเอาหนึ่งสองบอลน้อย โอ้โห แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับบอลน้อยทั้งเตะทั้งกิ้งครับอื้อหือตัวยกครับ น่าเห็นใจจริงครับบอลน้อย
ไอ้มาน้ำกันคือ
สุดจริง ๆ ครับ
ตัว
เป็นทรง
เบอร์สองไหม
ไอ้อันพวกพี่เตยเลยอืมไอ้ไอ้กะให้สามคนนั่นน่ะ
สามเท่า
เออให้เต้ยบ่แม่นให้ไอ้
เสีย ผมจังได้แต้ม
กะให้อันไอ้ไอ้จิ้นให้อืมไอ้เต้ย
สามสี่
เสืออยู่ในนี่แหม่อืมพี่พายุสังน้อยเอาเจ้าบอลตัวติดเจียวครับ
ผมจังได้แต้ม
กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ นะครับ เกมใหญ่ๆ ดูบอลน้อยครับ กับพี่พายุสังน้อยครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับ เกมยังไม่ตกใจทั้งคู่ครับ เสิร์ฟไปพี่อุ้มโอ้มาแล้วครับลูกเสิร์ฟมาแล้วครับ
แดน ได้แต้ม
อืม
เป็นทรง
เอาละครับ เอาละครับ ลูกเสิร์ฟครับทำงานแล้วครับ
บ้านติดกับสนามบ้านประขามนะครับ ซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับ
เอาละครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่มาดูวงเสิร์ฟพี่พายุสังน้อย ตัดมาทางเจ้าบอลน้อยโอ้ บอลน้อยหลุดครับ
ส้มจังได้แต้ม
เอาละครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับ พายุสังน้อยครับ เอาละครับ นี่แหละครับพี่พายุสังน้อยลิงลมอีสานครับ
หกสี่
หกต่อสี่พี่อุ้มอดีตทีมชาติไทย เจ้าบอลน้อยลากเล่นเองครับ ลูกเตะลูกหน้า โอ้โห สุดๆครับบอลน้อย
แดนน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โหในนามแดนน้ำส้มนะครับ อืม
หกห้า
หกต่อห้าครับ อ่าแล้วครับบอลน้อยหนึ่ง เปิดยกเข้าไปบอลน้อย โอ้โห ไม่ได้รับครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม เปลี่ยนทรง
เตะดีจริงๆครับ เจ้าบอลน้อยครับ เอาละครับ มาด้วยรองเท้าแดงนะครับ เจ้าบอลน้อยนะครับ วันนี้ สีผมสีรองเท้าครับชูชาตาจริงครับ
หก เท่า
หกเท่าครับ โอ้โห ไม่ข้ามครับ
เสีย ส้มจังได้แต้ม
เอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับฝั่งตรงนี้นะครับ ใส่สกอร์
หก เจ็ด
เพิ่มให้ฝั่งทางนู้นหกต่อเจ็ดบอลน้อยตัดไปพี่อุ้มหนึ่งพี่อุ้มสองพี่พายุ โอ้โห
เกี่ยวพี่โป้งตรงนี้
โอ้ย
ดี
โอ้โห
แดนน้ำส้มได้แต้ม
ลูกนี้ครับยืนเตะง่ายๆเลยครับ สุดๆครับ อืมสมชื่อจริงๆครับ เรียบร้อยครับตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายกันได้นะครับ โอ้โหนะครับ
เจ็ดเท่า
ขอบคุณ ท่านที่เข้ามาชมครับเจ็ดเท่าครับว่าไงครับ เจ้าโป้งโป้งปิดบัญชีไหมโอ้โหอ้าว
แดนน้ำส้มได้แต้ม
สมชื่อจริงๆครับลูกเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ เบอร์สองเบอร์สามครับพี่พายุ
เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดพี่พายุสังน้อยตามแล้วครับลูกนี้โอ้ยเสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามครับ
เสีย แดนน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โหเอาละครับ บอลน้อยขึ้นนำแล้วครับ
เจ็ดเก้า
เอาง่ายๆว่าค่ายบักขามแล้วครับ ฝั่งทางนี้นะครับ เจ้าบอลเปิดยกขึ้นไปบอลบักขาม โอ้โห สุดๆครับเจ้าบอลน้อย
แดนน้ำส้มได้แต้ม
โป่งเดียวหลับเลยครับลูกนี้มึงไม่ได้เกี่ยวแล้วครับ ขึ้นได้สูงจริงๆครับเจ้าบอลครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบโอ้ย
ดี
ลูกเสิร์ฟพี่พายุสั่งน้อยมาแล้วครับ
ส้มจังได้แต้ม
เอาแล้วครับลิงลมอีสานครับยังไม่ยอมไม่ง่ายเลยครับ
เปลี่ยนทรง
คนนี้ โอ้โห สุดๆ จริง ๆครับ
สิบ แปด
สิบต่อแปดโอ้ยไงพี่อุ้มปืนใหญ่ยกขึ้นมาโอ้ยพายุสังน้อย
ดี
โอ้
ส้มจังได้แต้ม
รับได้รับไป โอ้โห สุด ๆ ครับ สุดจริง ๆ ครับคู่นี้
สิบเก้า
สิบต่อเก้าครับบอลน้อยตัดไปพี่อุ้มยังนิ่ง ยกขึ้นมาพี่พระจุสังน้อย โอ้โห
ส้มจังได้แต้ม
ลิงลมอีสานครับ โอ้โห สุด ๆ ครับ เอาละครับ เอาละครับ
สิบ
แชร์กันไปครับ
เท่า
สิบเท่าครับ เจ้าโป้งโอ้โหพี่อุ้มเกี่ยว ง่ายๆ ยกกำตำแก้ไขมาจิตเจ้าโป้งเจ้าโป้งไม่แต้มหรือเปล่ายกเข้าไปบอลน้อย โอ้โหบอลน้อยครับโอ้มั่นใจจริง
ดี แดงน้ำส้มได้แต้ม
ๆ ครับบอลน้อยครับ
เป็นทรง
คือขอให้ลูกลอยครับเจ้าบอลน้อยครับ คือไม่มีอาการตกใจเลยครับ ขอให้ลูกลอยมาครับ หน้าเน็ตนี่เสร็จเลยครับ เจ้าบอลน้อยนะครับ
สิบสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดครับ พี่พายุสังน้อยตัดมาเจ้าบอลเปิดเจ้าโป้งยก เจ้าบอลโอ้โห
ดีแดงน้ำส้มได้แต้ม
ดีจริง ๆครับบอลน้อย
เจ้าหน้าที่สนามครับส่งน้ำนักกีฬาฝั่งละสองขวดครับ
โอ้โหมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับบอลน้อย โอ้โหนะครับ
สิบสิบสอง
สิบสิบสองครับต่อดอนมาบอลน้อยหนึ่งบอลน้อยสองโอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหดูสิครับ
ดี
สวยหยดย้อยไหมครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
หยุด เอี้ยว เตะเลยครับ อื้อหือเจ้าบอลครับ เจ้าบอลครับ เตะท่ายาก
สิบสิบสาม
สุดๆครับ สิบสิบสามโอ้ยพี่พายุเสือไม่ข้ามครับ
เสีย แดนน้ำส้มได้แต้ม
แต่น้ำส้มได้แต้มครับ
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ รายการใหญ่ ๆ อย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับ
รายการนี้นะ
อีกแต้มเดียวเกมสิบสี่สิบ
สี่ต่อสิบ
สิบสี่ต่อสิบโอ้ยบอลน้อยเตะออกครับลูกนี้
ออก
โอ้โห เอาละครับ
จะเกมไหมนะครับ มาดูนะครับเกมเสิร์ฟของโป้งมั่งป้ายนะครับ
สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่สิบเอ็ดเกมไม่เกมครับ โป้งเดียวปิดบัญชีไหม โอ้ยโป้งสมชื่อจริง
สิบห้าสิบเอ็ดเกมเส้นหลังครับ
ๆ ครับ นี่แหละครับเจ้าโป้งครับอื้อหือสุดจริง
เป็นแดน
ๆ ครับอะไรพี่ ไม่มีพี่มันมวย
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งแดนน้ำส้มชนะสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้นวด สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ เซตแรกนะครับ โอ้โห สุดมันจริง ๆ ครับ เจ้าบอลน้อยและเจ้าโป้งเป็นฝ่ายชนะน้องพี่อุ้มนะครับ และพี่พายุไปนะครับ รอชมเซตสองแล้วครับ เอาแล้วครับ เซตสองเริ่มขึ้นแล้วครับ ว่าไงครับ
หมดเวลา
จะนำตีเสมอได้หรือไม่หรือจะนำเป็นสองศูนย์ไปเลยนะครับบอลน้อยและเจ้าโป้งนะครับ
กีฬาเส้นหลัง
ฝั่งทางนี้
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองส้มจังเป็นฝ่ายส่ง
อ่าพี่พายุและก็ พี่อุ้มนะครับ ดีกีนะครับ
สองทีมพร้อม
ทั้งสองฝั่งแน่นอนครับ
เริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์พี่พายุสังน้อย โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับแต่เจ้าโป้งแน่นครับ ยกเข้ามาบอลน้อย โอ้โหี
ด
บอลน้อยครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เตะเอี้ยวหนีได้ดีครับอื้อหือสุดๆครับบอลน้อย โอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ พี่อุ้มว่าไง อดีตทีมชาติไทยโอ้ยหลุดครับเจ้าบอลลากไปโอ้โห เจ้าบอลครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
สุดๆครับบอลน้อย ขอให้ลูกลอยครับ อือหือวองตรงเลยครับ เตะดีมากครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองพี่โอ้ยพายุสังน้อยเสือไม่ข้ามครับลูกนี้
เสีย แดงน้ำส้มได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้โห แต่น้ำส้มได้แต้มครับ เจ้าบอลน้อยครับ
สามศูนย์
สามศูนย์ครับโป้งว่าไงครับโป้งเดียวปิดบัญชีไหมโป้งตัดยอดมา พี่อุ้มปิ้น พี่พายุยก โอ้โห พายุสังน้อยครับ
ส้มจังได้แต้ม
สุดๆครับ
ลมอีสานนะครับ พายุสังห์น้อยนะครับ
FC พี่พายุก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> อื้อหือยังไม่ยอมไม่ง่ายเลยครับ
คุณโปรโมเตอร์นะครับที่
เอาละครับ
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งเจ้าบอลตัดมา พี่พายุเปิด โอ้ยหลุดครับ พี่พายุ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โห โอ้ยพี่พายุหลุดครับเสียดายตัวเองครับเมื่อกี้นะครับ เอาละครับ ไปแล้วครับ ฝั่งทางนู้นครับ ไหลแล้วครับ ไหลยาวแล้วครับ
สี่หนึ่ง
ดีต่อหนึ่งโอ้ยปักมาโอ้ยพี่พายุเปิดปิ้นโอ้ยพี่อุ้มอื้อหือลูกนี้ครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เนี่ยน้ำส้มในแต้มอีกแล้วไปแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
แต้มเริ่มไปแล้วครับ
คือ
อืม
จากคู่นี้ไปนะครับใครตก
โอ้โห
เฮ้ยใครแพ้ก็คือตกรอบ
โอ้โห
หนึ่งห้า
สวัสดีครับพี่ชายครับเข้ามาชมและช่วยแชร์ขอบคุณมากครับ เจ้าบอลเปิดไม่ออกลากเล่นเอง โอ้โหนะครับ
ดี
ขอให้ไม่ล้นครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เจ้าบอลครับ เล่นในทุกลูกแหละครับ โอ้โห
หนึ่ง
สุดๆครับบอลน้อย
หก
ต่อหกนะครับ
หนึ่งต่อหก เอาบอลเปิด วงยก
เจ้าบอลน้อยลูกนี้
โอ้โหที่เกี่ยว ตามไป
นะครับพี่พายุ
โอ้ยพี่พายุสุด
ออก
สุดๆแล้วครับลูกนี้
แดงน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โหพี่พายุนะครับ
สุดตัวแล้วครับ ลูกนี้นะครับอื้อหือบอลน้อยนี่ถือว่าขึ้นฟาดแล้วกดได้ดีนะครับ พี่พายุวิ่งไปลองครับอื้อหือนี่นะครับ ดีกรี
หนึ่งเจ็ด
พายุสังน้อยครับ
ต่อเจ็ดนะครับ
หนึ่งต่อเจ็ดพี่พายุตัดไปจบปงโอ้ยนิ่งจริงๆครับยกเข้าไป
บอลน้อยบับ
โอ้โหบอลน้อยบักขามเรียบร้อยครับ
ดี แดงน้ำส้มได้แต้มเปลี่ยนทรง
ไม่พลาดเลยครับ เจ้าบอลน้อยครับ
เจ้าบอลน้อยนะครับวิ่งมาบอก
ขอให้ลูกลอยครับ อืม สุดๆครับคู่นี้
แปดหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งว่าไงจะโป้งพี่อุ้มโจกเข้าไปพี่พายุ โอ้โหลอยตัวรอเลยครับลูกนี้
ส้มจังได้แต้ม
โอ้สุดๆครับ
แกเป็นนักเตะที่ค้างตัวได้นานที่สุดในประเทศไทยพี่พายุ
โอ้โห
ขึ้นไปนอนค้างนี้แหละค้าง
สุดๆดีๆครับ เมื่อกี้เขาขึ้นข้างตัวเลยครับ
แปด
โอ้โห
สอง
ค้างตัวนานจริงๆครับเอาน้อย หลังเท้ามาพี่อุ้ม
พี่พายุลากเล่นเองลูกนี้
โอ้โห สุดๆครับหืม
ส้มจังได้แต้ม
พี่พายุบอกว่าไม่เป็นไรครับ สู้ให้เต็มที่ครับอื้อหือ
แปดสาม
แปดต่อสามครับ
แต้มนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของโป้งมางป้ายนะครับ
จบโป้งตัดมาพี่อุ้มปีนิดนึงยกเข้าไป โอ้โหค้างตัวเตะอีกแล้วครับ โอ้โห สุดๆครับ
ส้มจังได้แต้ม
โชว์ลูกสวยงามให้ดูแล้วครับ พี่พายุ
เปลี่ยนทรง
ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้
พี่พายุ
บินด้วยนะครับ จะได้มาถ่ายทอด
FC เยอะนะเนี่ย
ครั้งนะครับ
ลูกค้างตัวเตะเนี่ย
การนะครับเป็นเจ้าเจิ้นกับเจ้าต้นฟุกนะครับ
สี่แปด
สี่ต่อแปดพายุสังห์น้อย โอ้ยออกเองครับ
ออก แดงน้ำส้มได้แต้ม
แต่น้ำทรงในแต้มครับ
มีดีกรีก็นิดหน่อยนะครับ ชนะ
สุดๆครับ สวัสดีครับนะครับ คุณพี่นะครับ
สี่เก้า
สินคนดีห่อทองครับ ฝากร้อยแชร์ให้น้องชายด้วยนะครับ พี่ไปแล้วครับว่าไงจะโป้งโยกเข้ามาบอลน้อย โอ้โห โดดหลอกครับลูกนี้พี่อุ้มอื้อหือ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
หลงไปหน่อยครับพี่อุ้มนะครับ เอาแล้วครับ พี่พายุขางตัวสามวิครับ
สี่สิบ
อายุสักน้อยตัดไปจะโป้งหนึ่งโป้งสองบอลน้อยลูกหน้า โอ้โห
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เตะลูกหน้านี่เต็มวงจริงครับ เจ้าบอลครับอื้อหือใครจะไปรับเลยครับ โอ้โห ขึ้นไปลอยตัวค้างก็เตะเลยครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับเจ้าโป้งว่าไงครับ โป้งตัดหยอดมาพี่อุ้มหนึ่งดูพี่พายุครับค้างตัวเตะโชว์ไหม โอ้ลูกนี้ยกไม่เข้าครับเจ้าโป้งยกมา
บอลน้อยว่าไง
โอ้โหติดเกี่ยว แก้ตัวได้ไหม โอ้โห นี่แหละครับ ดูสิครับ พายุสังน้อยครับ
สมจังได้แต้ม
ลังกาหลังเหมือนกันแหละครับอื้อหือพาพี่พายุก็ไม่ใช่เตะไม่สวยครับ เตะสวยงามหยดย้อยเหมือนกันครับ
สิบเอ็ดห้า
สิบเอ็ดต่อห้าครับ ตัดมา โอ้โห
ออก
แล้วไม่ยอมง่ายๆครับ
สมจังได้แต้ม
ในฉายาลิงลมอีสานครับ เอาแล้วครับ ยังสู้ต่อครับ เอาแล้วครับ เกมนี้นะครับ
สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ เอาแล้วครับ ตัดมา โอ้
เสีย
ไม่ข้ามครับเจ้าโป้งนะครับ
สมจังได้แต้มเป็นทรง
อืมค้างสวยมาก อะ สุดยอดครับค้างตัวทั้งสองคนเลยครับ อย่างพี่พายุนี่ก็รู้ๆกันดีครับ
เจ็ด
ลิงลมอีสานครับ
สิบเอ็ด
เจ้าบอลน้อยขึ้นค้างเตะวงหน้าเนี่ยโอ้โหสุดๆครับ โอ้โหบอลน้อยบักขาม
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
เตะได้ทุก ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้าน ไหนเจ้าบอลน้อยขอให้ลูกลอยครับ บอลน้อยบอกว่า
เจ็ดสิบสอง
ลูกลอยมาเจ็ดต่อสิบสองโอ้ยจะโป้งแตกเป็นลูกแรก เอาแล้วครับ
ส้มจังได้แต้ม
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไล่มาแล้วครับ เอาแล้วครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองพี่อุ้ม เจ้าบอลเปิด เจ้าโป้งยกบอลน้อย โอ้โห
ดีและน้ำส้มได้แต้ม
ไม่ได้รับแล้วครับ ลูกนี้นะครับ โอ้โห สุดๆครับ พิมพ์นะ
เปลี่ยนทรง
พิมพ์บอลน้อยบะขามมัง พายุสังน้อย
ผมไม่กล้าขึ้นไปนั่งหรอกพี่นัท
สิบสามแปด
ใช่ เนี่ยอย่างไอ้ก๊อฟเนี่ยมันขึ้นไปนั่งมัน
ตัดมาโอ้พี่อุ้มโอ้ยลูกนี้จะโป้งเสิร์ฟดีครับ โอ้โหสุดๆครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
เอาละครับแดดน้ำส้มได้แต้มครับเจ้าบอลน้อยแล้วเจ้าโป้ครับ ฝั่งทางนี้พี่พายุสังน้อยครับ และอดีตทีมชาติไทยพี่อุ้มนะครับ
อีกแต้มเดียวเกมสิบสี่แปด
พี่อุ้มปืนใหญ่ สิบสี่ต่อแปดเจ้าบอลตัดมาพี่อุพายุเปิดพี่พายุว่าไงล้นไปอย่าโป้ง โอ้
โอ้หลุย
โอ้โห
ส้มจังได้แต้ม
สะบัดข้อไม่โดนครับ อืม
ไปตกแล้วก็แล้วแล้วมัน
เอาละครับ ยังอยู่ต่อครับ เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับ
สิบสี่
กด สวัสดี 53 user นะครับ
เก้า
ต่อเก้านะครับ
ที่คนที่เข้ามาชมใหม่ครับโป้งมา พี่พายุหนึ่งดูครับค้างตัวครับโอ้โห สุดๆครับ
ดีส้มจังได้แต้ม
โอ้โห
เป็นทรง
พี่พายุครับ
นิดนึงนะครับผมพี่พายุนะครับ
โอ้โหเตะเหมือนง่ายครับ แต่ไม่ง่ายเลยครับ
สิบสิบสี่
สิบต่อสิบสี่
นะครับจะตามทันไหมนะครับ
ก็ยังไม่แน่นะครับ เจ้าบอลน้อย โอ้โห ลูกนี้ครับเอี้ยวตัวเตะครับ
สิบห้าสิบเกมนักกีฬาเส้นหลัง
สุดๆครับบอลน้อย
ผลการแข่งขันในเซตที่สองแดนน้ำส้มชนะสิบห้าสิบ
บอลน้อยเลย
สรุปผลการแข่งขันแดนน้ำส้มชนะนักกีฬาสองทีมแยกเลยนะครับ
เจ้าโป้งชนะพี่อุ้มปืนใหญ่และพี่พายุสังน้อยสองเซตรวดนะครับ สุดๆจริงๆครับคู่นี้